มาระทึกขวัญสั่นจิตวิญญาณไปด้วยกันกับคำทำนายเกี่ยวกับวาระสุดท้าย คำเตือน และสัญญาณต่างๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการบริบทไบเบิล ผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์ผู้ดำเนินรายการ และวันนี้เราก็มาถึงมาระโกบทที่ สิบสาม แล้วครับ ครั้งที่แล้วในมาระโกบทที่ สิบสอง เราได้เห็นพระเยซูสอนเกี่ยวกับพระบัญญัติที่สำคัญที่สุด ทรงท้าทายผู้นำศาสนาและเน้นย้ำถึงเงินถวายของหญิงม่าย วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่คำพยากรณ์และคำเตือนที่จริงจัง เมื่อพระเยซูตรัสถึงวาระสุดท้าย หยิบพระคัมภีร์ของคุณผู้ฟังขึ้นมาเลยครับ แล้วมาต่อกันในบทที่ สิบสาม เรื่องราวเริ่มต้นด้วยพระเยซูและสาวกของพระองค์กำลังออกจากพระวิหาร สาวกคนหนึ่งกล่าวชื่นชมก้อนหินและอาคารที่ยิ่งใหญ่ พระเยซูตรัสตอบว่า พวกท่านเห็นอาคารใหญ่โตมโหฬารเหล่านี้ใช่ไหม ศิลาที่นี่จะไม่เหลือซ้อนทับกันสักก้อนเดียว ทุกก้อนจะถูกโยนทิ้งลงมาหมด คุณผู้ฟังครับ โครงสร้างและความสำเร็จทางโลกเป็นสิ่งชั่วคราว จงมุ่งเน้นสิ่งที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ ต่อมาบนภูเขามะกอกเทศ เปโตร ยากอบ ยอน และอันดรูถามพระเยซูเป็นการส่วนตัวว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ พระเยซูเริ่มอธิบายถึงสัญญาณของวาระสุดท้าย ทรงเตือนพวกเขาเกี่ยวกับพระคริสต์เทียมเท็จ สงคราม แผ่นดินไหว และการกันดารอาหาร พระองค์ตรัสว่าเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแห่งความทุกข์ลำบาก คุณผู้ฟังครับ จงตื่นตัวและมีวิจารณญาณในเหตุการณ์ต่างๆ โลกจะมีความวุ่นวาย แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พระเยซูตรัสต่อไป และบอกสาวกของพระองค์ว่า พวกเขาจะถูกมอบตัวให้แก่ศาล และถูกเฆี่ยนตีในธรรมศาลา พวกเขาจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองและกษัตริย์ เพื่อเป็นพยานแก่คนเหล่านั้น ข่าวประเสริฐจะต้องประกาศให้คนทั้งปวงฟังก่อน คุณผู้ฟังครับ แม้จะถูกข่มเหงหนักแค่ไหน ขอให้ผู้เชื่ออย่าหยุดเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ภารกิจของเราคือการแบ่งปันข่าวดีไปทุกที่ทุกหนแห่ง จากนั้นพระองค์ทรงบรรยายถึงช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากอย่างมาก ที่รู้จักกันว่าเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดการรกร้างว่างเปล่า พระองค์แนะนำให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปยังภูเขา และเตือนถึงความทุกข์ทรมานอันน่ากลัว แต่พระองค์ทรงให้ความมั่นใจว่า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า จะไม่มีมนุษย์รอดได้เลย แต่เพราะทรงเห็นแก่ผู้ที่เลือกสรรไว้ พระองค์จึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า คุณผู้ฟังครับ พระเมตตาและการปกป้องของพระเจ้ามีอยู่เสมอแม้ในยามมืดมิดที่สุดพระเยซูตรัสต่อไปอีกถึงความวุ่นวายในจักรวาล ทรงตรัสว่าดวงอาทิตย์จะมืดไปและดวงจันทร์จะไม่ส่องแสง บรรดาดวงดาวจะตกจากฟ้าและบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสถาน จากนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมาในเมฆด้วยฤทธานุภาพและพระสิริยิ่งใหญ่จะทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์มารวบรวมคนที่ทรงเลือกสรรไว้ คุณผู้ฟังครับพระเยซูจะเสด็จกลับมาด้วยพระสิริจงพร้อมและจับตาดูความหวังสูงสุดนี้นั่นก็คือการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ เพื่อเป็นตัวอย่างในการสอนพระเยซูจึงทรงใช้คำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ ทรงตรัสว่าจงเรียนรู้บทเรียนนี้จากต้นมะเดื่อคือทันทีที่มันแตกกิ่งและผลิใบท่านก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้วเช่นเดียวกันเมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นท่านก็รู้ว่าสิ่งนี้ใกล้เข้ามาแล้วคุณผู้ฟังครับจงสังเกตและใช้ปัญญาจงรู้จักสัญญาณของสิ่งต่างๆและดำเนินชีวิตด้วยความพร้อมพระเยซูทรงสรุปด้วยการเรียกร้องให้เฝ้าระวังทรงตรัสว่าเหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่เพราะท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่จะมาเวลาค่ำหรือเที่ยงคืนหรือเวลาไก่ขันหรือรุ่งเช้า คุณผู้ฟังครับจงเฝ้าระวังและซื่อสัตย์ไว้เราไม่รู้วันหรือเวลาแห่งวาระสุดท้ายเลยดังนั้นจงดำเนินชีวิตแต่ละวันราวกับว่ามันอาจเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา โอ้โห บทนี้ช่างเป็นบทที่ทรงพลังจริงๆนะครับมาระโกบทที่สิบสามเป็นการเตือนใจอันทรงพลังจริงๆให้เราตื่นตัวมีวิจารณญาณอย่าหยุดเผยแพร่ข่าวประเสริฐ และดำเนินชีวิตด้วยความพร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระเยซู ขอบคุณที่ร่วมฟังรายการกับผมในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ และจำไว้ว่าถ้าใครมาถามเกี่ยวกับวาระสุดท้ายก็บอกพวกเขาไปให้จับตาดูต้นมะเดื่อไว้แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ